แต่ผิวชั้นใต้ จากหนังหนังกำพร้าผิวชั้นใต้รองลงมาเนี่ย เขาไม่สามารถจะผลักออกเองได้นะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมี สิ่งสกปรกต่างๆนะคะรวมถึงไขมันด้วยที่ไปอุดตันผิวหนังบริเวณนั้นอุดตันรูขุมขนของเราทำให้ ผิวของเราเกิดสิว เกิดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ เกิดความไม่กระจ่างใสขึ้นก็เพราะมีพวกสิ่งสกปรกทั้งหลายนะคะ รวมทั้งไขมันด้วยนะคะที่ทำให้ผิวของเราไม่สะอาดเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามานวดผลักสิวเนี่ยก็จะทำให้ผิวของเราสะอาดขึ้นนะคะการดูแลผิวการทาครีมบำรุงต่างๆก็จะซึมซาบเข้าสู่ผิวของเราได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ